โอ้ยยายครับ นั่นอะไรอะครับ ยายนู่นนะครับ
อ๋อพญานาคนะลูกลูก
พญานาคคืออะไรครับคุณยาย
เออชื่อภูริทัตลูก อืม
เราจะเล่าประวัติพญานาคให้ฟัง
อืม
ใช่เราพาท่านไปหาพญานาคตามมาเลยพญานาคอยู่ตรงนี้ นี่ไงพญานาคเห็นไหมนั่งอยู่นั่นไง ลูกแก้วของข้าอยู่ไหน ลูกแก้วหล่นไปกับพื้น จมไปเอง และเราสูญเสียสูญเสียลูกแก้วสูญเสียบุตร สูญเสียมิตรภาพ แล้วเราจะอยู่ไปทำไม
เอาเล่เข้ามาเล่เข้ามาใครอยากได้พญานาคตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ราคาสิบกหาสองพันกหาปณะ เล่เข้ามาเล่เข้ามาใครอยากได้พญานาคตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ราคาสองพันกหาปณะเท่านั้นเล่เข้ามาเล่เข้ามา เล่เข้ามาเล่เข้ามาใครอยากได้พญานาคตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ราคาสองพันกหาปณะเท่านั้นเล่เข้ามาเล่เข้ามาใครอยากได้พญานาคตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครอยากได้จ่ายตังมา เอาไหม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 ใครอยากได้จ่ายตังมาใครอยากได้จ่ายตังมา ราคาไม่แพง ราคาสองพันกหาปณะเท่านั้นเองเล่เข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามา เอาไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ จัดอะไรสักอย่างนะต้องทำอะไรสักอย่างละ ดูซะเลย อืม ดูซะเลย
มองดูทุกคนว่า เห็นหรือยังเห็นหรือยังวิเศษเป็นยังไง ภูมิใจสิ่งที่เห็นสิ เหยื่อแล้วแน่นอน
สำเร็จแล้ว
ส่งมาเลยพ่อหมอฉันซื้อสองพันกหาปณะ เอามานี่ เอามานี่สิเอ๊ะฉันจ่ายเงินแล้วโอ้ยเจ้าเล่ห์ ทำไมจะหาเรื่องกันเอ้ย อืม
อะไรกันอ่ะ อะไรกัน กลัว หมดเลยนะน้อง แม่จ๋า ฉันสองคนเดินผ่านมาเห็นพญานาคถูกเผา น่าสงสารจับใจ อืม ฉันสองคนก็เลยเอาของมีค่าในตัวของฉันทั้งหมดเนี่ย มามอบให้แม่นะจ๊ะ
ไม่เอาออกไปเลยออกไปเลย
แม่ แม่ปล่อยพญานาคไปเถอะนะจ๊ะ ฉันสงสารเขาจับใจ
แม่ แม่จ๋า ของเนี่ยมีมูลค่ามากโขอยู่ แม่รับไว้นะจ๊ะ
ไม่ต้องมาทำพูดดี รู้ไหมว่าข้าเนี่ยเป็นเจ้าของนาคนี้แต่เพียงผู้เดียวนาควิเศษข้าจะเก็บเอาไว้ ไม่มีใครมาเอาของข้าได้ออกไปเลยออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปให้พ้นออกไปให้พ้นออกไปออกไปออกไป
พวกเจ้าทั้งสองมาร้องไห้อยู่ที่นี้เป็นอะไรกระหรือ
โอ้ เราเห็นแม่ค้าแล้วก็ หงองู ทรมานองค์พญานาค เรารู้สึกสงสารเหลือเกิน เราได้เอาข้าวของของเราที่มีมูลค่ามากโข เพื่อไถ่ตัวองค์พญานาค แต่ว่าแม่ค้า
แม่ค้าไม่ยอมเจ้าค่ะ แม่ค้าทุบตีเราด่าว่าแล้วก็ขว้างปาพวกเราสองคนเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ
โถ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 
เขาช่างใจบาปหยาบช้าเช่นนี้กระไร เจ้าไม่ต้องกลัวไปนะ ท่านเสนาบดีจะชำระความให้พวกเจ้าอย่างแน่นอน
พวกมันอยู่ที่ไหน ทำอย่างนี้ได้อย่างไร จงพาเข้าไปดูนี่
อะไรกัน นางสองคนนี่มาทำไมนี่ ฮะ ยังไม่เข็ดอีกหรือ ฮะ ฮะ แล้วนี่พาใครมา พาใครมา ฮะ
แม้ว่าเจ้า จะซื้อพญานาคมาด้วยทรัพย์ของตนก็จริง แต่เจ้ามีใจโหดร้าย ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของพญานาค เจ้าไม่ผุดไม่เกิดเป็นบัวใต้ตม ทหารครับครับ จับไปขัง ให้นางรู้สึกว่ามีความทุกข์ทรมาน
ไม่ได้ ข้าซื้อมาด้วยเงินของข้าเองนะ
ไม่เห็นดวงตะวันดวงอาทิตย์
มาจับข้าไม่ได้ ข้ามีสิทธิ์เป็นเจ้าของ เงินข้าซื้อมาด้วยตัวของข้าเอง นาคเป็นของข้า นาคอันวิเศษเป็นของข้า ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม อย่ามาขังข้าไว้อย่างนี้ไม่ได้
โอ๊ย เป็นอะไรเพคะ
เสด็จแม่
โอ๊ย
เสด็จแม่ เสด็จแม่ทรงพระประชวรหรือไม่
เมื่อเดือนที่แล้ว แม่ฝันไป แม่ฝันร้าย มีผู้ชายตัวดำเข้ามาตัดแขนแม่ขาด แขนขวาขาดเลือดไหลกระจุยกระจาย แม่ตกใจตื่น ตกใจตื่นขึ้นมาแม่มาจับแขนตัวเอง แขนยังอยู่ แม่ก็เลยกังวลวิตกจนมาถึงทุกวันนี้ ว่าน้องชายเจ้าภูริทัศน์ ภูริทัศน์ไปบำเพ็ญศีลบารมี ตอนนี้จะตกอยู่ในอันตรายใดๆหรือไม่
เดี๋ยวลูกจะไปช่วยตามหาน้องให้ภายในเจ็ดวัน เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
รุ่งราชพิธีให้ยาววารีสามสิบหกห้องจังได้เป็นเทวาลัยทอง ไว้รองรับต่อ
ข้าอยากจะดูการแสดงของของท่าน ท่านอำไพแสดงให้ข้าดูซิว่าท่านมีอภินิหารเก่งกล้าขนาดไหน มันเป็นจริงได้ขนาดประชาชนมาจำนวนมากแล้วข้าอยากดูแล้ว คุณอำไพแสดงได้เลย
เจ้าพญานาคเจ้าจงแสดงอิทธิฤทธิ์ เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าเป็นหมองูที่เก่งที่สุดในโลก
เจ้าไม่ได้เก่งที่สุด ข้าเนี่ยเก่งที่สุด
อ่า
ข้ามีเขียด เขียดนี้มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรง น้ำลายสามหยด ถ้าหยดที่หนึ่งตกลงบนพื้นดิน แผ่นดินจะปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ต้นไม้เถาวัลย์จะเหี่ยวแห้ง หยดที่สองถ้าหยดลงน้ำ
ถ้ำ
สัตว์ในน้ำจะตาย
จะ
หยดที่สามถ้าหยดขึ้นอากาศ ฝนจะไม่ตกและจะเกิดฝนแล้งเจ็ดปี
และ
แล้วจะเชื่อที่ท่านพูดได้อย่างไรเล่า จงทำให้ข้าดู
ข้ามิอาจให้ท่านลองได้มิฉะนั้นแคว้นของเราจะชิบหายมีวิธีใดที่ท่านจะแสดงให้ดูได้หรือไม่
ไหน
ถ้าเช่นนั้นมหาบพิตรจงรับคำสั่งให้คนขุดบ่อสามบ่อ บ่อแรกเต็มไปด้วยยาต่างๆ บ่อที่สองบรรจุขี้วัวบ่อที่สามบรรจุยาทิพย์
บอด บัน
ความดีที่เราจะทำเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ยต้องรักษาบริจาคทาน รักษาศีลและตั้งจิตภาวนานะห้าข้อเนี่ยก็คือข้อหนึ่งเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ นะลูกการที่ไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายแข็งแรง นะไม่ลักทรัพย์ นะลูกนะก็จะทำให้เรามีทรัพย์สินนะนะนะแล้วก็
องค์ใดพระสัมพุทธ
เอ่อข้อกาเม นะข้อกาเม
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร
ถิ่นเราเพียรศึกษามหาจุฬาลงกรณ์ จิตใจ อาวรณ์สัมพันธ์น้องพี่ มั่นพระธรรม สร้างกรรมดี ที่พึ่งเรามี พระรัตนต